Conversation with God สนทนากับพระเจ้า บทนำ คุณกำลังจะมีประสบการณ์ที่ไม่ธรรมดา คุณกำลังจะได้สนทนากับพระเจ้า ใช่ ผมรู้ มันเป็นไปไม่ได้ คุณอาจคิด หรือถูกสอน ว่ามันเป็นไปไม่ได้ คนเราอาจพูดถึงพระเจ้า แต่ไม่ใช่พูดกับพระเจ้า หมายถึงว่าพระเจ้าจะไม่พูดตอบกลับแน่ๆ ถูกไหม อย่างน้อยก็ไม่ใช่แบบที่เราสนทนากันตามปกติ ทุกเมื่อเชื่อวันอย่างนี้ ผมเองก็คิดแบบนั้น จากนั้นหนังสือเล่มนี้ก็เกิดขึ้นกับผม ผมหมายความตามนั้นจริงๆ ผมไม่ได้เขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้น แต่มันเกิดขึ้นกับผม และในการอ่านของคุณ มันก็จะเกิดขึ้นกับคุณเช่นกัน ด้วยเหตุว่าเราทั้งหลายจะถูกนำพาสู่สัจจะที่เราพร้อม ชีวิตของผมคงง่ายขึ้นกว่านี้มาก หากผมเก็บงำเรื่องนี้ไว้ แต่นั่นไม่ใช่เหตุผลที่มันเกิดขึ้นกับผม และไม่ว่าหนังสือเล่มนี้จะทำให้ผมเกิดความไม่สะดวกอย่างไร เช่น การถูกหาว่าเป็นพวกดูหมิ่นพระเจ้า นักต้มตุ๋น คนหลอกลวง เพราะไม่ได้ใช้ชีวิตตามความเชื่อนี้ในอดีต หรือที่ร้ายกว่านั้นคือ ถูกหาว่าเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ ก็เป็นไปไม่ได้แล้วที่จะหยุดกระบวนการที่เกิดขึ้นในตอนนี้ และผมก็ไม่ต้องการเช่นนั้นด้วย ผมมีโอกาสเดินออกจากเรื่องทั้งหมดนี้ แต่ก็ไม่ได้ทำ ผมตัดสินใจทำตามที่สัญชาตญาณบอก แทนที่จะทำตามที่โลกบอกเกี่ยวกับเอกสารชุดนี้ สัญชาตญาณนั้นบอกว่าหนังสือเล่มนี้ไม่ไร้สาระ ไม่ใช่การใช้จินตนาการทางจิตวิญญาณที่ผิดหวังท้อแท้เกินไป หรือเป็นแค่การหาความชอบธรรมให้กับตนเองของมนุษย์คนหนึ่ง เพื่อแก้ต่างการใช้ชีวิตในทางที่ผิด โอ้ ผมคิดเรื่องพวกนี้มาหมดแล้ว คิดหมดทุกข้อ ผมจึงให้คนไม่กี่คนลองอ่านเอกสารนี้ ขณะที่ยังเป็นฉบับเขียนด้วยมือ มันกระทบใจพวกเขา พวกเขาร้องไห้ พวกเขาหัวเราะตอนที่ขบขันและเบิกบาน และบอกว่าชีวิตตนเปลี่ยนแปลงไป พวกเขาตะลึงงันและได้รับพลัง หลายคนบอกว่าเขาเปลี่ยนไปเป็นอีกคน นั่นคือตอนที่ผมรู้ว่าหนังสือนี้มีไว้สำหรับทุกคน และต้องถูกจัดพิมพ์ เพราะมันจะเป็นของขวัญอันยอดเยี่ยมสำหรับทุกคนที่ต้องการคำตอบ และผู้ใส่ใจคำถามอย่างแท้จริง สำหรับทุกคนที่แสวงหาสัจจะอย่างจริงใจ ด้วยความปรารถนาแห่งวิญญาณ และด้วยความคิดที่เปิดกว้าง ซึ่งก็คือเราทุกคน หนังสือเล่มนี้ได้ถามคำถาม ซึ่งถ้าไม่ใช่ทั้งหมดก็ส่วนใหญ่ ที่เราเฝ้าหาคำตอบเกี่ยวกับชีวิตและความรัก จุดมุ่งหมายและหน้าที่ของมัน ผู้คนและความสัมพันธ์ ความดีและความชั่ว ความรู้สึกผิดและบาป การให้อภัยและการไถ่ถอน หนทางสู่พระเจ้าและถนนสู่นรก ทุกๆเรื่อง พูดคุยอย่างตรงไปตรงมา เรื่องเซ็กส์ อำนาจ เงิน บุตร การแต่งงาน การหย่าร้าง การงานแห่งชีวิต สุขภาพ ชีวิตก่อนหน้าและหลังจากนี้ ทุกๆเรื่อง สำรวจเรื่องสงครามและสันติภาพ การรู้และการไม่รู้ การให้และการรับ ความเบิกบานและความโศกเศร้า รูปธรรมและนามธรรม สิ่งที่มองเห็นและมองไม่เห็น สัจจะและอสัจ คุณอาจพูดได้ว่าหนังสือเล่มนี้คือวจนะล่าสุดของพระเจ้า ต่อสิ่งต่างๆ แม้บางคนอาจมีปัญหากับคำนี้ โดยเฉพาะถ้าคิดว่าพระเจ้าหยุดพูดมากว่า สองพัน ปีแล้ว หรือถ้ายังสื่อสารอยู่ พระเจ้าก็น่าจะสื่อสารกับนักบวช นักบุญ พ่อหมอ แม่หมอ หรือใครก็ตามที่ทำสมาธิมาแล้ว สามสิบ ปี หรือทำดีมา ยี่สิบ ปี หรืออย่างน้อยก็มีความดีสักครึ่งมา สิบ ปี ผมไม่ได้อยู่ในประเภทไหนเลย ความจริงคือพระเจ้าพูดกับทุกคน ทั้งคนดีและคนเลว นักบุญและคนเสเพ และกับเราทุกคนที่อยู่ระหว่างสองขั้วนั้น ตัวอย่างเช่นคุณ พระเจ้าได้มาหาคุณหลายต่อหลายทางในชีวิต หนังสือเล่มนี้คือหนึ่งในนั้น คุณได้ยินภาษิตโบราณที่ว่า เมื่อศิษย์พร้อมครูจะปรากฏบ่อยแค่ไหน หนังสือเล่มนี้คือครูของเรา หลังจากหนังสือเล่มนี้เกิดขึ้นกับผมไม่นาน ผมรู้ว่ากำลังพูดคุยอยู่กับพระเจ้าเป็นการส่วนตัว โดยตรงและไม่อาจปฏิเสธ และรู้ว่าพระเจ้าตอบคำถามผมเท่าที่ผมจะเข้าใจได้ นั่นคือ ผมได้รับคำตอบด้วยภาษาและวิธีการที่พระเจ้ารู้ว่าผมจะเข้าใจ หลายตอนที่ออกมาในรูปภาษาที่ใช้สนทนากันทั่วไป และมีการอ้างอิงเอกสารที่ผมได้จากแหล่งอื่นเป็นครั้งคราว หรือจากประสบการณ์ก่อนหน้านี้ของผม เวลานี้ผมรู้แล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตผมนั้นมาจากพระเจ้า และขณะนี้มันถูกรวมไว้ด้วยกัน กลายเป็นคำตอบของทุกคำถามที่ผมเคยมีอย่างสมบูรณ์ยอดเยี่ยม ระหว่างการเขียน ผมได้รู้ว่ามันจะถูกจัดทำในรูปหนังสือ เป็นหนังสือมุ่งหมายให้เผยแพร่ตีพิมพ์ จริงๆผมได้รับการบอกในตอนท้ายของบทสนทนา ราวเดือนกุมภาพันธ์ คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ว่าจะมีการสร้างหนังสือสามเล่ม นั่นคือ หนึ่ง เล่มแรก เกี่ยวข้องกับเรื่องของปัจเจกบุคคลเป็นหลัก เน้นถึงโอกาสและความท้าทายต่างๆของชีวิต สอง เล่มสอง เกี่ยวข้องกับโลกในวงกว้าง ทั้งในแง่ภูมิรัฐศาสตร์ และอภิปรัชญาบนดาวเคราะห์โลก รวมทั้งความท้าทายต่างๆที่โลกกำลังเผชิญ สาม เล่มสาม เกี่ยวกับสัจจะสากลว่าด้วยระเบียบสูงสุด รวมถึงโอกาสและความท้าทายของวิญญาณ นี่คือหนังสือเล่มที่หนึ่ง ซึ่งเสร็จเรียบร้อยในเดือนกุมภาพันธ์ คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม เพื่อความกระจ่าง ผมควรอธิบายว่า ขณะที่ผมเขียนต้นฉบับด้วยลายมือนั้น ข้อความที่เหมือนพระเจ้าประกาศลั่นต่อผม ผมจะวงกลมหรือขีดเส้นใต้ไว้ ซึ่งภายหลังถูกตีพิมพ์ด้วยตัวอักษรเอน หลังจากได้อ่านภูมิปัญญาในหนังสือเล่มนี้ซ้ำๆ ผมจำเป็นต้องพูดตรงนี้ว่า ผมกระอักกระอ่วนใจอย่างลึกซึ้งกับชีวิตของตัวเอง ซึ่งเต็มไปด้วยการทำสิ่งผิดพลั้งและผิดพลาดอย่างต่อเนื่อง ทั้งพฤติกรรมน่าละอายยิ่งบางประการ การเลือกและการตัดสินใจบางอย่าง ที่ผมรู้ว่าทำให้ใครบางคนต้องเจ็บปวดและไม่อาจยกโทษ แม้เสียใจอย่างสุดซึ้งต่อบาดแผลของพวกเขา แต่ผมก็รู้สึกขอบคุณเกินจะกล่าวสำหรับทุกสิ่งที่ได้เรียนรู้ และยังพบว่าตนต้องเรียนรู้อยู่อีกจากผู้คนในชีวิต ผมต้องขออภัยทุกคนสำหรับการเรียนรู้อย่างเชื่องช้านั้น แต่ไม่ว่าอย่างไร พระเจ้าก็ให้กำลังใจผม ให้ยกโทษต่อความล้มเหลวของตัวเอง และไม่ตกอยู่ในความกลัวหรือรู้สึกผิด แต่ให้พยายามต่อไปในการมีชีวิตตามภาพลักษณ์อันสง่างามยิ่งขึ้นอีกเสมอ ซึ่งผมรู้ว่านั่นเป็นสิ่งที่พระเจ้าปรารถนาสำหรับเราทุกคน นีน โดนัลด์วอน เซ็นทรัลพอยต์ โอเรกอน คริสต์มาส คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่